ทำเลยครับ
เรา Happy Monday เขาก็เลิกเลยเหรอพี่หรือว่าเขาย้าย
ใช่ เลิกเลย
แต่ work นั้นแม่งเลยร้านนั้นไม่เปิดแม่งวัยรุ่นแม่งวุ่นวายยิ่งหายเลยนะคือ
อืม
ก็ไอ้คาสเซ็ตอะฮะ
ใช่ ห้องน้ำมันไม่ไม่พอ แต่เหมือนตรงนั้นมัน คนมามาเที่ยวกินเหล้า ไม่ค่อยซื้อของ
วันหนึ่งลูกค้าที่นัดมาประมาณกี่คนอะพี่ต่อวันนะครับ
ไม่ไม่แน่นอนอะ บางวันก็ไม่มีก็มี
นะครับ
แต่ถ้าลูกค้าไม่นัดพี่อ้วนก็ไม่มาบ้านหรือมา
มามา
อืม
อ๋อมันต้องมารอ standby อะ
อืม แต่อยู่นี่ไม่เบื่อ มาก็เพลินๆใช่
อ๋อมันก็มีอะไรเดินนะ
แต่ถ้าไอ้ที่ร้านเก่าอะถ้าไม่มีหรือบางครั้งก็ไม่มา ตรงนั้นมันไม่
อ๋อ
ไม่เออมันนิ่ง
มันนิ่งเนี่ย แล้วยิ่งพอไอ้เหี้ยนั่นมาเปิดปุ๊บแม่งจบเลยนะ
เออไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
บรรยากาศแม่งเสียเราของพี่แม่งกระจกติดกับนั่นเลยฮะ
เออแม่งแบบ กินพวกกระเทียมอะไรแม่งเข้ามาหมดกินก๋วยเตี๋ยวอะ
เออ ขายดีป่ะไม่รู้พี่ก๋วยเตี๋ยว
ก็ไม่ไม่ค่อยนะ
ไอไอร้านบูดอแม่งพอย้ายขึ้นข้างบนแม่งก็แบบแม่งก็ feel แม่งก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
ตอนอยู่ข้างล่างแม่งยังแบบ ดึกๆแม่งก็นั่ง chill กินนะ
ใช่
มันคงเป็นเพราะค่าเช่ามันขึ้นมันด้วยไหมครับพี่
เออ
พี่ยอดเขาอยู่มาตั้งแต่เท่าไหร่อะสองหมื่นกว่า
สองหมื่นห้า
โอ้โห
ไม่
ขึ้นทุกปีอะพี่
ขึ้นทุกปี
อย่างว่านะเอกมัยแม่งมา
แต่เดี๋ยวมันจะมี เป็นเป็นมอตรงไอ้ตรงตรงแยก ซอยสิบเป็นซอยสิบสองหลังเซเว่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวทำดีเลย ไอ้เวิร์กนี่แม่ง เจอนะน่าจะน่าจะไปอ่ะ
ไป มีพี่คุยกับพวกสมายขับบ้างมาตอนอยู่นู่นนะ
คุย ก็ลงมาดูของ
ซันเขาอยู่นู่นประจำเขาพี่หรือเขาอยู่สยาม
ก็ เออแต่ส่วนใหญ่อยู่อยู่ที่นี่
อยู่เอกมัย
เพิ่งจะมาเปิดใหม่ไม่ใช่เหรอพี่
ใช่
ใช่
ไปอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ไม่
ตอนพี่ว่าเรียนตัดผมนี่ก็เรียนของเรียนของกทมป่ะ
เปล่าที่ จริงแล้วที่เรียนจากรุ่นน้อง แต่ก็
อ๋อ
เหมือนว่าแค่ถามเทคนิคอะ แรกๆเขา ลองมั่วๆเอา
เรียนด้วยตัวเองเลยฮะ
อืม เหมือนเราว่าคอยเหมือนอยู่ร้านรุ่นน้องแล้วก็มาดูตาม
ซาลอนเหรอพี่
ใช่ เหมือนไอ้นี่มันเรียนวิทยาสูตร
อ๋อ
เทคนิคเยอะ
ที่วีโดแทซูนเดี๋ยวนี้แม่งหายไปไหนเราไม่รู้นะ
เอาหมายถึงที่เมืองไทย
ไม่มันยังมียี่ห้อนี้อยู่หรอไม่มีนี่
มีมี
อ๋อเขาเรียนวีโดแทซูนที่เมืองไทยฮะ
ไม่ที่อังกฤษเหมือนที่บ้านที่บ้านมันอะ
อ๋อ
ขายพวกอุปกรณ์เสริมสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตรงตรงประตูน้ำอ่ะ
ครับ
แล้วมัน มันก็ไม่ค่อยเรียนไงมันเก๋ๆหน่อย คนที่บ้านก็เลยส่งให้ไป
อ๋อ
ให้ไปเรียนตัดผม
เอาอะไรทั้งอย่างหนึ่งนะ
เออ
อ๋อจะไปอังกฤษเลยเหรอ
เออมีตังค์ มีตังค์อยู่ ซอยนั้นแม่งตัวท่วม
ไม่น่าเชื่อนะพี่เนาะสูงวิทหกห้าแม่งยังแบบ
โหแต่แต่เส้นในเอกมัยแม่ง มันมันต่างเส้นนั้นแม่งท่วมฝนตกหนักทีแม่งก็ท่วม
เอกมัยก็ท่วมเนี่ยพี่
อืม คือมันยกถนนขึ้นมาสูง พวกบ้านที่ปลูกอยู่แล้วมันก็
อ๋อ
สวยเลย
คอนโดไอ้โจ๊กมันดันทำที่จอดรถเจิดขุดลงไปเป็นที่จอดรถด้วยอะ
อืม ขยันหรือเปล่า
เออแต่จริงๆวิธีแบบพี่อ้วนนี้ไม่ต้องมานั่งอันนี้เลยนะตาย
เออ
กดลงปุ๊บแม่งฟู่เลยเฮียเห็นไหม
ใช่
ใส่
พี่ก็ดู YouTube นี่แหละ ต้องต้องเปิดดูอะมันจะมีแบบ เทคนิคอะไรไปเรื่อย
แต่พวกนี้แม่งต้องลองเองนะบางทีแม่งพอมาลองแล้วมันมันไม่เข้ามือแม่งก็ไม่ work เหมือนกันนะ
ใช่ คือ อื ม ไว้แล้วตอนแรกพี่ก็ <laughs> เหมือนไม่ไม่ต้องเหมือนกะเผื่อๆไว้ด้วยอะ แต่มันแป๊บเดี๋ยวมันทำเราก็รู้รู้จังหวะ
ที่แม่งค่าเช่าหมื่นห้า ตัวข้างหน้าแม็กแวลู
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ๋อ แต่คนมันกินข้าวกันเยอะ
แต่ที่นั่งแม่งน้อยนะ food court ข้างล่าง
อืม
ทำไหมครับ
ไม่เอาไม่หลับ เรา Happy Monday เขาก็เลิกเลยเหรอพี่หรือว่าเขาย้าย
ใช่ เลิกเลย
แต่ work นั้นแม่งเลยร้านไม่เปิดแม่งวัยรุ่นแม่งวุ่นวายยิ่งหายเลยนะพี่
อืม
ก็ไอ้คาสเซ็ตอะฮะ
ใช่ ห้องน้ำมันไม่ไม่พอ แต่เหมือนตรงนั้นมัน คนมามาเที่ยวกินเหล้า ค่อยซื้อของ
วันหนึ่งลูกค้าที่นัดมาประมาณกี่คนอะพี่ต่อวันนะครับ
ไม่ไม่แน่นอนนะครับบางวันก็ไม่มีก็มี
นะครับ
เออ
แต่ถ้าลูกค้าไม่นัดพี่อ้วนก็ไม่มาบ้างหรือมา
มามา
อืม
อ๋อมันต้องมารอ standby อะ
อืม แต่อยู่นี่ไม่เบื่อ มาก็เพลินๆ
อ๋อมันจะมีอะไรเดินนะ
ใช่ แต่ถ้าไอ้ที่ร้านเก่าอะถ้าไม่มีก็บางครั้งก็ไม่มา ตรงนั้นมันไม่
อ๋อ
ไม่เออมันนิ่ง
มันนิ่งเนี่ย แล้วยิ่งพอไอ้เหี้ยนั่นมาเปิดปุ๊บแม่งจบเลยนะ
เออร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
บรรยากาศแม่งเสียเราของพี่แม่งกระจกติดกับนั่นเลยฮะ
เออแม่งแบบ กินพวกกระเทียมอะไรไหมเข้ามาหมดกินก๋วยเตี๋ยวอะ
เออ ขายดีป่ะไม่รู้พี่ก๋วยเตี๋ยว
ก็ไม่ไม่ค่อยนะ
ไอไอร้านบูดอแม่งพอย้ายขึ้นข้างบนแม่งก็แบบแม่งก็ feel แม่งก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม
ตอนอยู่ข้างล่างแม่งยังแบบ ดึกๆแม่งก็นั่ง chill กินนะ
ใช่
มันคงเป็นเพราะค่าเช่ามันขึ้นด้วยไหมครับพี่
เออ
พี่ยอดเขาอยู่มาตั้งแต่เท่าไหร่อะสองหมื่นกว่า
สองหมื่นห้า
โอ้โห
ไม่
ขึ้นทุกปีอะพี่
ขึ้นทุกปี
อย่างว่านะเอกมัยแม่งนะ
แต่เดี๋ยวมันจะมี เป็นเป็นมอตรงไอ้ตรงตรงแยก ซอยสิบเป็นซอยสิบสองหลังเซเว่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวทำดีเลย ไอ้เวิร์กนี่แม่ง เจอนะน่าจะน่าจะไปอ่ะ
บาย มีพี่คุยกับพวกสมายขับบ้างมาตอนอยู่นู่นนะ
คุย ก็ลงมาดูของ
ซันเขาอยู่นู่นประจำเขาพี่หรือเขาอยู่สยาม
ก็ เออแต่ส่วนใหญ่อยู่อยู่ที่นี่
อยู่เอกมัย
เพิ่งจะมาเปิดใหม่ไม่ใช่เหรอพี่
ใช่
ใช่
ไปอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ไม่
ตอนพี่ว่าเรียนตัดผมนี่ก็เรียนของเรียนของกทมป่ะ
เปล่าที่ จริงแล้วที่เรียนจากรุ่นน้อง
อ๋อ
แต่ก็เหมือนว่าแค่ถามเทคนิคอะ แรกๆเขา ลองมั่วๆเอา
เรียนด้วยตัวเองเลยฮะ
เออ เหมือนเราว่าคอยเหมือนไปอยู่ร้านรุ่นน้องแล้วก็มาลง
ซาลอนนะพี่
ใช่ เหมือนไอ้นี่มันเรียนวิทยาสูตร
อ๋อ
เทคนิค
ที่วีโดแทสซูนเดี๋ยวนี้แม่งหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ
เอาหมายถึงที่เมืองไทย
ไม่มันยังมียี่ห้อนี้อยู่หรอไม่มีนี่
มีมี
อ๋อเขาเรียนวีโดแทสซูนที่เมืองไทยฮะ
ไม่ที่อังกฤษเหมือนที่บ้านที่บ้านมันอะ
อ๋อ
ขายพวกอุปกรณ์เสริมสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตรงตรงประตูน้ำอ่ะ
ครับ
แล้วมัน มันก็ไม่ค่อยเรียนไงมันเก๋ๆหน่อย คนที่บ้านก็เลยส่งให้ไป
อ๋อ
ให้ไปเรียนตัดผม
เอาอะไรทั้งอย่างหนึ่งนะ
เออ
อ๋อจะไปอังกฤษเลยเหรอ
เออบ้าน มีตังค์อยู่
คืนนี้วัยรุ่นแม่งน่าจะเสียตัวนะ
อ่ะ อ๋อใช่ คืนร้อยกระทง ทำได้ แต่ตอนเด็กๆสนุกจุดประทัดเลย
เออ
ศัตรูขึ้นเลย เดินเลย ไม่ไม่อยากไปเลยอะ
เดี๋ยวนี้โตขึ้นแม่งเหมือนแบบแม่งชอบหนีหนีความวุ่นวายคนเยอะๆฮะ
เออ
พี่ว่าไม่ใช้กรรไกรฟันปลาเลยอะ
ฮะ ไม่ไม่ค่อยใช้อะ
ไอ้สามอันนี้นี่กรรไกรตัดหมดเลยป่ะ
อ๋อมันก็มันก็มีเป็นกรรไกรซอยด้วย
อ๋ออันนั้นเหรอพี่
นอกจาก ใช่ถ้าคนผมแบบ ที่มันหนาจริงอะ คนผมเส้นใหญ่
เออ ที่แข็งแข็งมันใช่
ๆอืมใช่ แข็งแข็งตรงๆอะ
อืมพวกนั้นแม่งตัดยากนะ
แล้วโหตัดทีมันชอบกระเด็นใส่ตา เป็น แบบ
ผมแบบนั้นแม่งความยาวมันก็พอดีจริงๆนะ
อืม
ถ้าสั้นแม่งก็สั้นไปเลยแต่ถ้าแม่งแบบ
กะกะยากอะ
กะไม่ดีนี่ดีชิบหายเลยเหี้ยเลย
จริง
ส่วนใหญ่ฟาร์มไปถ่ายแต่ร้านดังๆนะพี่
อืม ใช่
บอกว่าเจอเจอร้านพี่อ้วนไปว่าแฟนเพจมันน่าจะแบบเฮ้ยโอ้โหแม่ง
งงงง
มีแนวนี้เออ ปกติต้องไปแต่ร้าน barber ไงเราก็แบบเหี้ย
อ่า
เดินแนวอาร์ตเข้าไป พอแต่รุ่นน้องพี่เขาเพิ่งไปอยู่เชียงใหม่นะพี่หรือนานละ
นานแล้วเหมือนที่บ้านเขาขายกิจการ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็
ย้ายไปนู่นทั้งหมดเลยเหรอ
ก็ไปอยู่เชียงใหม่ด้วยไปอยู่ออสเตรเลียด้วย เหมือนบ้านเขา มีเป็นตึกคอนโดตรงประตูน้ำ
สบายเลยนะ
เออ
จริงๆแม่ง
มันไม่ทั้งทั้งชั้นเลยนะที่คอนโด แต่แม่งรวยจัดอะ
จริงๆแม่งพอเป็นคนรวยแล้วมึงมาทำงานอะไรที่แค่หล่อเลี้ยงชีพไปก็พอแบบแม่งแม่งไม่เครียดนะ
ใช่ อืม
แบบโดยที่แม่งยังมีเงินแบบจาก พวกอะไรพวกนี้
เหมือนแม่อายุมากเลยด้วย
อ๋อก็เปิดร้านตัดเลยหาแต่ไม่ได้เป็นช่างเองนะ
ไม่พวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยเป็นช่าง
อืม
เหมือนไอ้นี่มันก็ไปบ้าไปทำเครื่องเงินใช่ไหม
อืม
เหมือนมันก็ไปไปอยู่เชียงใหม่ไปเรียนทำเครื่องเงินอะไรพวกนี้
อืม ดังอยู่นะพี่นะ
เออ
แต่ในรุ่นน้องไอ้พี่นั่นแม่งก็เพิ่ง
ก็มันบอกไปอาทิตย์แรกให้ดูแฟชั่นอย่างเดียว
อ๋อไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ
เออเหมือนให้ใช่เหมือนให้หาแนวทางตัวเองเหมือนให้ดูพวกผม พวกเทรนผม
จริงๆแม่งสำคัญในตรงนี้แหละนะพี่นะ basic แม่งเหมือนกันอยู่ที่แม่ง
ใช่ เออมันเหมือนกันหมดแหละ
มันอยู่ที่แม่งมึงจะทำยังไงให้มัน ความ create แล้วใช่พี่
เออ
ออกไปถึงแม่งให้นั่งดูแฟชั่นก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ วันตัดมันก็ให้ตัดเองก่อนนะ
หมายถึงไงพี่
ก็
อ๋อแบบว่าไม่สอนเลยลองดูว่ามันมีอะไรบ้างฮะ
เออแบบ เออแบบ เหมือนมันเหมือนมันให้เด็กแบบ
อย่างเงี้ยดีนะ
ค้นหาตัวเองเออ ของเราไปเรียนมันก็จะเป็น pattern นะ
เออ
มันเหมือนเมื่อก่อนมันเลย
หนึ่งสองสามสี่
เมื่อก่อนตอนเราเด็กๆแม่งเลยร้าน barber มันเลย ตัดจากทรงใช่ไหม
อ่า แต่ก็จริงนะพี่บางทีแม่งถ้าแม่งเราไม่ตามแม่ง แฟชั่นแฟชั่นแม่งก็ไม่รู้ทรงผมแม่งไปถึงไหนแล้วฮะ
เออ
เออไม่ดูสดชื่นขึ้นมาเนี่ย พรุ่งนี้แม่มีงานแต่งด้วยไงแล้วไอ้เหี้ยตอนกลางคืนเลี้ยงรุ่นอีก
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออชนกันอีก
ยับ
ทีนี้พอผมแม่งตัดไปตัดมากลายเป็นตัดข้างบนแม่งยากเลย
อ๋อทำไมอ่ะ
มันเหมือนเรา เราแม่งอยู่ในสาย barber มาเราผมข้างบนบางทีมันแบบ
อ๋อ สสไลด์ใช่ไหม
เออมันไม่รู้ว่าแม่งแบบเฮ้ยแม่ง
แต่เอาแต่ที่ไปเรียนเขาเขาสอนปะหรือว่าเขาเขาสอนเน้นแต่
มันก็
ใช้แบตเตอรี่
แต่ข้างบนมันก็บางทีแม่งมาเจอแบบ เส้นผมล
เอูอ
กค้าเจอทรง
ใช่
หัวแบบไหนแบบโอ้โหแม่ง ไม่ได้มีพื้นฐานตรงนั้นมาเหมือนซาลอนเนี่ย
อ่า แต่ถ้าข้างบนหลักมันก็เนี่ย คือแม่งตัดจากตรงนี้ก่อน
อืม
ช่วงเนี้ยเราก็เอานี้เป็นหลักอะ
ครับ
แล้วก็คอยแบบเอียง จริงแล้วมันตัดผมมันก็มันก็เป็นองศา
อ่า แต่ให้แม่งมันโค้งมันเว้าได้เชื่อมกันอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า แต่ดูพวกฝรั่งแม่งตัดมันมันในไอจี
อืม
เทคนิคแม่งเยอะ
มีคนไหนจับจามแนะนำบ้างวะพี่
เดี๋ยวเออเดี๋ยว ส่งไปให้ดู เดี๋ยวพี่ไปให้ให้ดูใน เดี๋ยวดึงเข้าไป เพราะพี่ก็แล้วดูพวกนี้มันสนุก
อ่า
แม่งแบบเยี่ยมมาตัดเอง แม่งตัดได้ดูง่าย
อืม อนาคตตรงนี้แม่งน่าจะร้านนะ
เสียง อยากได้อยู่
แต่ของพ่อผมมาแม่ง อันนี้อ่ะ ไม่ต้องเซ็ตก็ได้พี่ ตัวผมโอนเข้าบัญชีกสิกรได้ป่าวะ
ไม่มีแบงก์กรุงเทพ
อ๋อเดี๋ยวผมกด